มีกระไรก็ว่ามา
หม่อมฉันมากราบทูลในเรื่องที่ถูกที่ควรเพคะ
เรื่องกระไรเล่า
เรื่องที่หม่อมสุดได้รับอนุญาตให้ไปสอบเป็นอาลักษณ์หลวง แม้จะสอบได้ก็ผิดกฎมนเทียนบานเพคะ
แล้วมันกงการอะไรของเจ้าด้วย
หม่อมฉันเคยเป็นหม่อมห้ามของพระองค์เจ้าสัง พอรู้มาว่าผู้หญิงเป็นกระไรได้บ้างเป็นกระไรมิได้บ้าง จึงเห็นว่า หากกรมพระอาลักษณ์ยินยอมให้หม่อมสุดเป็นอาลักษณ์หลวงแล้ว ย่อมผิดไปจากโบราณราชประเพณีเพคะ
เรื่องคนอื่นรู้ดีนัก เรื่องตนเองรู้ดีหรือยังเล่าการใดไม่ควรทำการใดควรทำ
การนี้ กรมพระอาลักษณ์หลวงเท่านั้นที่จะเป็นผู้วินิจฉัย หาใช่แม่แก้วไม่
เมื่อหม่อมฉันกราบทูลแล้วหามีใครใส่ใจ หม่อมฉันก็จะถวายฎีกาเพื่อรักษาความถูกต้องไว้ในแผ่นดินเพคะ
หยุดนะ คิดว่าตนเองเป็นใคร จะทำการใดก็ได้ในแผ่นดินนี้
หากหม่อมฉันต้องหัวขาดหม่อมฉันก็ยินยอมเพคะเพราะหม่อมฉันเชื่อว่าต้องมีคนไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้แน่ ระวังเรื่องเล็ก จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ลุกลามไปดังไฟลามทุ่งนะเพคะ
ระวังหัวจะขาดก่อนถวายฎีกา ใส่หัวไป จะไปดีๆ หรือต้องลากตัวไป